สวัสดีครับเจอกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ นำรถ Altis นะครับที่บริษัทเพชรยนต์มาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับเป็นตัว 1.6 รุ่น G นะครับคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะครับประวัติศูนย์มีการตรวจสอบแล้วก็เช็คประวัติที่ศูนย์ทุกระยะนะครับผมจึงหายห่วงได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะ service หรือว่า maintenance ไม่ถึงนะครับคันนี้ดูแลแบบถึงๆเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถโฉมปี 2018 นะครับผมราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 7,700 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนะสภาพบอกได้เลยกริบๆเลยนะครับผมวิ่งไปได้ใช้งานเพียง 140,000 โลเท่านั้นนะครับผมถือว่าวิ่งระดับกลางๆก็คือไม่น้อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะระดับกลางๆนะครับ มาดูในส่วนของชุดไฟหน้านะครับของเขายังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับใสๆนะครับผมเป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับซึ่งมาพร้อมกับไฟ Daylight นะครับนี่สวยๆเลยนะเป็นไฟส่องสว่างนะครับเวลากลางวันนะครับผม ผิวพรรณตัวรถนะครับผมนะบางเดิมไม่มีชนหนักกับสีมาแน่นอนนะครับผม กระจังหน้าทรงสปอร์ตนะครับเงาๆนะครับผมเป็นทรงสปอร์ต2ชั้นนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับตัว Altis โฉมปี 2018 นะครับนี่นะครับผมผิวพรรณริ้วรอยนะครับผมนะเหลี่ยมสันคมชัดนะครับผมนะผิวพรรณนี้ขึ้นแสงขึ้นเงาเลยนะครับผม ตัวล้อนะครับยังได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับผม อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ16นะครับผมส่วนยางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเช็คใกล้ๆนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูยี่ห้อยางกันก่อนยางได้เป็นยี่ห้อไฟสโตนปี 2022 นะครับสภาพดอกยางนะครับยังลึกๆเหลือๆนะครับสามารถนำไปใช้งานครับ2ปีต้องมีนะสำหรับตัวยางสภาพนี้นะครับผม ตัวรหัสเครื่องยนต์นะครับ Duo VVTi นะครับผมอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับโดยตัวหัวฉีดตัวนี้นะครับผมนะรถคันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมนะเหลี่ยมสันผิวพรรณฝั่งนี้นะครับคมชัดนะครับผิวพรรณบางเดิมนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้กอไม้นะครับมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับผมของเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็พับแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเมื่อปลดล็อกรถนะครับผม มือจับประตูนะครับก็จะได้เป็น แบบสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีขีดโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม สำหรับตัวกุญแจนะครับหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมสามารถพกกุญแจแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับที่ ตัวรถได้เลยนะครับผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมรายละเอียดด้านในนะ นะครับมาชมด้านในกันนะด้านในสภาพเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายๆดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผม ตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงที่ซ้ายมือนะครับ คันนี้เลขไมล์ 145,457 กิโลนะครับณวันที่ถ่ายนะ มี Engine Start นะครับอยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยให้ด้วยนะครับผมกระจกก็ปรับพับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อ AUX แล้วก็ USB ได้นะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับหมุนมือนะครับใช้งานง่ายๆนะครับไม่จุกจิกนะครับผมด้านล่างของเขานะครับจะมีช่อง power outlet ให้ 1 จุดนะครับผมสำหรับตัวเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVT นะครับเป็นแบบ7 สปีดนะครับเกียร์ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ ตัวเบรกมือนะครับผมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีที่วางแก้ว 2 จุดนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ตกแต่งนะครับด้วยสี two-tone นะครับผม นะครับสภาพถือว่ากริบๆเลยคันนี้ของเราปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม โครงสร้างรถยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ body เดิมๆนะครับ หัวน็อตด้านแก้มไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับเนี่ยครับซอกหรือประตูเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมรายงานตามตรงเลยนะครับไม่มีกักแน่นอนนะครับจุดไหนนะครับผมจุดไหนมีตำหนินะครับแจ้งให้ทราบนะครับนี่ดูสติกเกอร์ต่างๆหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมแผ่นสติกเกอร์นะครับยังแนบสนิทเรียบเนียนนะครับ ได้เดิมทุกจุดเลยนะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับผมนะวางใจได้นะครับรถของเรานะครับที่คัดเข้ามานะครับผมการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ เบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายๆนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับครบถ้วนครบสมบูรณ์นะครับ พิเศษนะครับโอ้โหตรงนี้มีตัวชาร์จ USB ให้ 2 จุดนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้นะครับฝั่งผู้โดยสาร 1 จุดนะครับถ้าเป็นส่วนของ ฝั่งผู้ขี่จะไม่มีนะ เพดานสะอาดสะอ้านนะครับผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมขายเลยนะครับเป็นรถพร้อมใช้นะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มละของเราเก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วครับผม สำหรับไฟเบรกด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับผมที่เป็นเส้นสายนะครับตรงนี้นะครับสวยๆนะครับเวลาส่องสว่างกลางคืนนะครับโลโก้ตัวรถทุกอย่างทุกตัวอักษรนะครับมาครบนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่นตัว G นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ตัว G นะครับบ่งบอกอยู่นะครับ ท้ายเดิมๆนะครับนี่สวยๆเลยนะครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับก็คือรถนะครับที่รับเข้ามาของเราก็คือเก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับผมนะคันนี้ก็สวยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะ เพราะว่าบางคันนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับสีดำคันนี้ก็บอกตามตรงนะครับเพราะว่าลูกค้าหากันเยอะมากๆนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้รีบโทรเข้ามาจับจองกันก่อนได้เลยนะครับผมเบอร์ 083-131-8826 นะครับอ่ะด้านหลังนะครับ ตัวยางอะไหล่นะครับ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบ แต่ว่าขาดถุงมือเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมติดไปให้นะ โอเค มาดูโครงสร้างรถนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัด อันนี้ถ้าเป็นอัลติสนะครับ ด้านหลังของเขาจะเป็นเดิมๆแบบนี้นะครับ รถไม่มีตัดต่อนะ เม็ดอาร์ตกลมคมชัด รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเนี่ยด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยเดิมทุกจุดเลยนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมถูนิดนึงนะครับ จะได้เห็นตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตรงรางน้ำนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ผม หัวน็อตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ผม นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็รางน้ำนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน นะครับ จุดตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตรงรางน้ำนะครับ เป็นสีดำๆสีดำนะครับ มันอาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารถสีดำมันมองเห็นยากไม่เหมือนพวกรถสีบรอนซ์เงินหรือว่า สีขาวพวกนี้จะเห็นง่าย ๆนะครับอ่ะ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับ ผิวพรรณสวยๆเลยนะครับ ผม นะของเราไม่มีกัดสีมานะครับรถเป็นสีเดิมโรงงานมาแล้วนะครับ สีดำนะครับ ผม โครงสร้างฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ผมจุดพันเพตัวรถนะครับ เป็นปี 17 ตรงรุ่นนะครับ ตรงปีนะครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับ ผมหัวน็อตด้านแก้มนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยโดนถอดโดนขันนะครับนะ สวยๆเลยคันนี้ผมรับประกันนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนนะครับ เริ่มต้นเดือนละประมาณ 7,700 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับอัลติสคันนี้หากใครต้องการจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมที่เบอร์ 0831318826 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับในห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาเข้าไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม เข้ามาดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับ เป็น Dual VVTi นะครับอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ รอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ก็ไม่มีให้เห็นนะครับ มาร์กสีแต้มสีต่างๆ อยู่ครบนะครับผม รถโครงสร้างเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับผม หัวน็อตด้านในนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวคานนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ดูนะครับ ตัวคานเริ่มตั้งแต่ด้านข้างกันก่อนนะครับ คานนะครับ สังเกตพวกหัวน็อตนะครับ หัวน็อตแล้วก็รูกลมๆนะครับ ของตัวคานนะครับ กลมคมชัดไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผม คานของเขาตรงๆนะครับ ปั๊มเลข3นะครับ อยู่ชัดๆนะครับผมนะครับ หัวน็อตตัวคานนะครับผมนะ หากใครดูรถมือสองก็จะรู้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้เดิมทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับ ตรงเบ้าโช้คกลมคมชัดนะครับ ไม่มีตัดต่อหรือว่านำไปโหลดไปตกแต่งใดๆนะครับ เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ รถพวกนี้สภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานทนๆนะครับ ใคร หารถเดิมๆใช้งานทนๆเน้นใช้งานนะแต่คันนี้แนะนำเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับผมแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับนะแผ่นตัวสติกเกอร์นะครับมก.แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆที่ติดฝากระโปรงมาดั้งเดิมก็นะครับอยู่ชัดนะครับแนบสนิทเรียบเนียนนะครับผมนะใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับผมถ้าใครไม่สะดวกโทรนะครับผมยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับผมขออนุญาตทวนคันนี้กันอีกทีนะครับกับตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 นะครับผมราคาเพียง 445,000 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ